สวัสดีจ้าพี่น้องสาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้าน เขาเลาะป่าเมื่อนี้พามา ป่าเก่าอีกแล้วจ้ะหาเบิ่งเห็ด ได้หยังก็เอาเนาะค่ะเมื่อนี้ได้หมากโบแบก็เอาได้เห็ดก็เอา เมื่อนี้เอามาสองถังอีกแล้วจ้ะนี่ ไปจ้ะพี่น้องจ้ะ เข้าป่าไปนำกัน หาเบิ่งเลยค่ะโอ้ยมาหอดยุ่งก็เล่นงานรถทั้งหนอนทั้งยุง เมื่อหอดบ้านละคันคันโอ้ยเบิ่งเนี่ย เบิ่งมันแก่ถิ่มหมดเห็นบ่ เดี๋ยวเพื่อนนะพี่น้อง แก่ เน่าถิ่มหมดแล้วโอ้ยนี่ค่ะ ได้แล้วค่ะได้แล้วนี่ ดอกนี้ได้บ่ โอ้เดี๋ยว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 ลองเบิ่งกัน สวัสดีจ้าพี่น้องสาวกาฬสินธุ์คนไกลบ้าน เขาเลาะป่าเมื่อนี้พามา ป่าเก่าอีกแล้วจ้ะหาเบิ่งเห็ด ได้หยังก็เอาเนาะค่ะเมื่อนี้ได้หมากโบแบก็เอาได้เห็ดก็เอา เมื่อนี้เอามาสองถังอีกแล้วจ้ะนี่ ไปจ้ะพี่น้องจ้ะ เข้าป่าไปนำกัน หาเบิ่งเลยค่ะโอ้ยมาหอดยุ่งก็เล่นงานรถทั้งหนอนทั้งยุง เมื่อหอดบ้านละคันคันโอ้ยเบิ่งเนี่ย เบิ่งมันแก่ถิ่มหมดเห็นบ่ เดี๋ยวเพื่อนนะพี่น้อง แก่ถิ่มหมดแล้วค่ะ โอ้ยเบิ่งเนี่ย คุณนะ แก่ถิ่มหมดค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้จ้อย เน่าถิ่มหมดแล้วโอ้ยนี่ค่ะ ได้แล้วค่ะได้แล้วนี่ ดอกนี้ได้บ่ โอ้เดี๋ยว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 ลองเบิ่งกัน ลองเบิ่งดอกนี้กันโอ้ยเริ่มใส่ถุงมือ โอ้ยดอกนี้บ่เอาดอกพี่น้องนี่เอาไปก็ใส่การบ่ได้เดี๋ยวเบิ่ง สาวกาฬสินธุ์เบิ่งกัน ขาได้อยู่ แม่นบ่เออขาได้อยู่แต่ว่าดอกเขาบ่เอานะจ๊ะเพราะว่าดอกนอนโอ้เห็นบ่ เห็นบ่บ่ได้จักขาจักนอนนี่ นี่ เอาดอกหน่อยดีกว่าจ้ะ นี่ นี่ สาวกาฬสินธุ์เอาดอกหน่อยดีกว่าเนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิใส่ถุงมืออยู่จ้ะเพราะว่ายุ่งหลายแห้ง พี่น้อง เหลียวไปเห็นอีกแล้วโอ้ยนี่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  นี่จ้ะสองดอก กำลังขึ้นจ้ะนี่จ้ะ ดอกหนึ่ง อันมื้อนี้สิไปซ่าๆเด้อจ้ะเพราะว่า เอาถุงมือมาโอ้ยหัวหลุด <laughs> ข่อยบ่เห็นว่าหัวหลุด เขาเจ้าว่าสาวกาฬสินธุ์ไปไวเขาเจ้าบ่เห็นนำเนาะค่ะ มีคนอันว่าสาวกาฬสินธุ์ เป็นหยังคือหัก เป็นหยังคือหักต้นอันนี้เนาะค่ะ ที่หักนะว่ามันหยังเลยค่ะมันบ่สูญพันธุ์ดอกพี่น้องมันโป่งสุปีค่ะ แห้งแต่หลายโป่งหลายสุปีต้นอันนี้ มันเป็นแนวขยายพันธุ์ ไอ้นี่เนาะค่ะเราบ่ต้องไปย่านสูญพันธุ์ดอกค่ะ สาวกาฬสินธุ์เห็นอีกแล้ว วันนี้เขาสิคัดเอาแต่ตุ้มๆเนาะค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ เห็นน้ำบ่ ตัดขากัน นี่ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกนี้บริตัดยากเลยตัวนี้นี่ เพิ่นน่ะจ้ะมันบานหมดแล้วพี่น้องเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะเห็นบ่ มันบานนี่จากเฮ้าหมดละเพิ่น มีดอกตูมอยู่สองดอกโอ้ยสามตูมค่ะพี่น้องเพิ่น เพิ่นสองอัน นี่เอาดอกนี้ก่อน พี่เห็นบ่มันเถ่าหมดละ บานหมดละ เดี๋ยว นี่ <coughs> นี่ ตัดขากันอันดับแรก นี่ เห็นบ่จ้ะ โอ้ยอันนี้ไหม อวบๆเลยพี่น้องคนน่ะ อันซุ่มเอาไปมือนั่น <laughs> เอาไปปุ๊บยามมื้อเช้ามายามมื้อแลงอันมื้ออื่นยามมื้อแลงมาหมู่มาเอาเลยเนาะค่ะ เกี่ยงอับตับบ่เหลือเลยค่ะ หมู่มาเอาไปกินแล้วค่ะ บ่เหลือแล้วบ่เหลือแล้ว นี่ นี่ค่ะพี่น้อง สามดอกงามๆจ้ะนี่เห็นนะ ไปหาต่อนี่ค่ะ โอ้ยพุ่นน่ะเห็นนะ โอ้ย อวบดีคือ อวบดีบักอย่างคัก นี่จ้ะ เห็นบ่ นี่ค่ะ บานทิมเราก็หลายค่ะ โอ้ดอกนี่เป็นตาเอาบ่พี่น้องเดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์ลองเบิ่งก็ดู เป็นตาเอาอยู่เด้ใหม่ๆอยู่ เดี๋ยว บานทิมมันละค่ะนี่ ได้ดอกเดียวโอ้ย ว้ายอันนี้อันนี้ไม่เอาอันนี้เน่า โอ้ยอันนี้ได้บ่เนี่ย นี่ นี่ค่ะ โอ้ยดอกนี่แม่ ดอกหน่อย นี่หน่อยก็เอานะพี่น้องนี่ หน่อยแต่ว่างามนะคะ นี่ โอ้ย ป้าดมันเถ่าทิมหลายแล้วตัวนี้ นี่ค่ะ เห็นบอกกล่องมันเป็นอีหยังนี่ โอ้ยยุ่งไง โอ้ยใครนี่ไหมพี่น้องคนน่ะ เห็นบ่ โอ้ยมีหอดเจ้าของ เป็นนะคะ ดอกใหญ่ๆงามๆเลย นี่ค่ะ โอ้ย มันเข้ามากก็เอาบ่ได้จ้ะเพราะว่าบ่มีแนวใส่มือนะ นี่เห็นบ่ แต่ว่ามื้อนี้สาวกาฬสินธุ์สิเลือกเอาแต่อ่อนๆเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ได้อีกเด้นี่หันบ่เอา ตั้ง หันบ่ตั้งมันก็สั่น พี่น้องก็ตาลายเนาะค่ะ โอ้ยตายเวรกรรม จ้ะ นี่ อ่อนๆอย่างสินะแม่นี่ มันเป็นตะเจ็บ พี่น้อง เบิ่งมันเน่าถิ่มมันบานถิ่มหมดจ้ะคุณนะ เห็นบ่ เดี๋ยว เบิ่งก่อนว่าเราจะได้จักดอก นี่จ้ะ นี่ได้อยู่ นี่ ได้อยู่นะคะ สมนิดที่จริงก็เอาได้อยู่เด้อจ้ะแต่ว่าสาวกาฬสินธุ์บ่เอาดอกนะคะ นี่ สาวกาฬสินธุ์จะเอาแต่ดอกหน่อย นี่ ปล่อยเราไปเถอะซุ่มใหญ่ๆนี่ นี่เอาอยู่ นี่จ้ะ ดอกนี่ดอกบักใหญ่แต่ว่าเขาบ่เอาเขาจะเอาดอกน้อยๆนี่ นี่ค่ะ โอ้ย ข่อยเป็นอีหยังมันเก็บเห็ดไม่ต้องหัวหลุด จะดอกหนึ่ง โอ้ยุงเริ่มมาแล้ว จ้ะ โอ้ ได้อันเดียวนี่ค่ะ นี่แม่นสิบ่ได้ใจปะ ได้อยู่ นี่ค่ะ โอ้แป๊บนึงจ้ะ กล่องมันตั้งยากจ้ะพี่น้องเพราะว่ามัน โอ้เจ้าของเขา กล่องมันตั้งยากเพราะมันเป็นอัน เป็นกระปุ่มกระปั๊มนะคะนี่ อีกสองดอกค่ะ เบิ่งดอกนี่ก็ โอ้ย นี่จ้ะดอกนึง โอ้ย โอ้ยยุ่งกันหลายเพราะยุ่ง นี่จ้ะได้สี่ดอกอยู่หมองนี้ มีอีกอยู่จ้ะ โอ้ยบานหมดแล้วอันใดบานเขาก็บ่เอานะจ้ะ นี่ นี่ โอ้ยอันนี้ก็บ่เอาดอกใส่การมาได้เละ นี่จ้ะ นี่จ้ะ น้ำบ่จ้ะ นี่ นี่ เอากระสินมันก็ได้ดอกมันเถ่าวะ ได้อยู่เนาะค่ะ สิพาไปเบิ่งก่อนั่น เบิ่งซื้อได้นี่สิเอาได้บ่ โอ้ยโอ้ เฮ้ยนะจ้ะ โอ้ยเพิ่นน่ะ อ่ะอุ้ยโทษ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  ตดแตกเลยข่อยตัดขาไปพร้อมเลยจ้า โอ้ยเจ้าของเขาอีกแล้ว ข่อยแห้งย่านอยู่ โอ้ยอันนี้เน่า นี่ บานหมดแล้ว งามๆเลยพี่น้องเห็นบ่แต่ว่าบานหมดแล้วเฒ่าหมดแล้วโอ้ยอ้วนคักอ้วนแน่พระเจ้าเห็นกกขาแล้วบ่ เพิ่นน่ะ เห็นกกขาแล้วบ่ เฮ้ย อลังการใช่ไหม เห็นบ่เพิ่นน่ะกกขาแล้ว <laughs> กกขาอ้วนอ้วนอวบอวบ เฮ้ยเสียดายไปเห็นอีกแล้วพี่น้อง อยู่ในอุ้มไม้ค่ะ นี่ไข่ใหญ่ๆเลยจ้ะ เพิ่นน่ะ เห็นบ่ โอ้ยอ้วนๆนี่จ้ะ อ้วนๆอวบๆเฮ้ย โอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อน โอ้ยเพิ่นเลี้ยวไปเห็นบ่ แต่ว่าบานเด้อค่ะอันที่อุ้ยอุ้ยนี่ สะอ่อนซื่อๆเด้อค่ะ เพิ่นน่ะ พาไปเบิ่ง เพิ่นน่ะป๊าดพี่น้อง เห็นตะไก่บ่มาเจ้าว่า โอ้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  หนอกน้อยก็หลายอยู่จ้ะเพิ่นน่ะเห็นบ่ เฮ้ยเพิ่นน่ะ <laughs> คันแม่นคนอื่นก็เอาได้อยู่นะอันนี้แต่สาวกาฬสินธุ์บ่เอาเนาะค่ะเพิ่นน่ะ เออ เฮ้ยเพิ่นน่ะ เงืดหลาย นี่เฮาสิเอาซุมนี่จ้ะ สี่ดอก เราจะเอาสี่ดอกนี้ นี่จ้ะ หนึ่ง คุณน่ะป๊าดขาอวบๆคุณน่ะ สอง คุณน่ะ สาม สี่ดอกจ้ะพี่น้องนี่ เอาซุมนี้ดีกว่านี่ นี่เนาะค่ะนี่ เห็นบ่ อวบอันค่ะว่ามุเจ้าว่า นี่ โอ้ย สะอ่อนคัก หลายคักหลายแน่มื้อนี้ ซุ่มเอาเมื่อน่ะก็หมดแล้วหมูเอามาหมูเอาไปกินหมดแล้ว ซุ่มนี้เฮาก็สิต้มไว้เนาะค่ะ ต้มไว้หมูอันมื้อนั้นเอาเมื่อแล้วไปเฮ็ดต้มไว้ พอดียามมื้อเช้ามาหมูเลยมาเอานะจ๊ะ โอ้ยอันนี้บ่เอาบ่ได้ เอาแต่ดอกเนาะค่ะพี่น้อง จ้ะ งามๆเลยมื้อนี้ โอเคเดินต่อ พี่น้อง ดอกงามๆโอ้ยขาวอวบๆนี่อยากได้แต่แบบนี้แล้วเนาะค่ะนี่ พี่น้อง พอแล้วไม่ไหวแล้วจ้ะเอา กลับบ้านแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ เดินมาไหวเมื่อย ห่อนแห้งยี่สิบสององศาเนาะค่ะ โอ้ย พอจะเป็นลมแล้ว โอเคจ้ะพี่น้องจ้ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ